ประสบการณ์นะครับผม ประสบการณ์ว่ารอบหน้าไม่ต้องร้องเพลงนะครับ ประสบการณ์ว่า
สวัสดีค่ะวันนี้พบกับช่อง The Moment ค่ะซึ่งวันนี้นะคะเราจะมา
สวัสดีค่ะวันนี้มาพบกับช่อง The Moment ค่ะ
reaction
คลิปวิดีโอของต้าตินตินนะคะ ซึ่งไปเชียร์บูมค่ะ แฟนของเขานั่นเองเอาไม่ใช่คู่จิ้นที่เราจิ้นมาเหมือนกันนั่นเอง
ใช่ ใช่
ก็ไปเชียร์บูมนะคะร้องเพลง
ใช่
ระดับโลกนะคะ ตามที่คลิปเขาเขียนนะคะ ก็ถ้าใครเคยเห็นคลิปนี้แล้ว ก็คือเคยเห็นใครไม่เคยเห็นก็ดูไปพร้อมพวกเรา และก็ใครอยากไป subscribe เขาเดี๋ยวมีลิงก์แปะไว้ตั้งแต่ตรงนี้เลยค่ะ ก็ไป subscribe เขาได้นะคะ ดูที่ลิงก์นี้โอเค มีอีกเรื่องหนึ่งลืมบอกไปก็คือคลิปนี้เนาะน่าจะมาต่ออีกคลิปหนึ่งที่มาจากอีกช่องหนึ่งที่เราได้พูดถึงความยากลำบากที่จะไปหาต้าในงานวันเกิด
ในวันงานวันเกิดของเขา
ซึ่งก็ถ้าอยากดูความยากลำบากยังไง ก็เดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ด้านบนเหมือนกันนะจ๊ะมันจะไปอยู่อีกช่องหนึ่งก็ไปติดตามดูได้อะพวกเราไปดูกันเลยเนาะไป
ทุกคนครับวันนี้อยู่กับช่องของต้ากฤษณพงศ์นะครับ เราไม่มีชื่อ channel แบบปกติแบบ
ต้าตินตินไง
ชื่อเราแบบไม่ได้เกิดการสร้างสรรค์ขึ้นมานะครับอาทิเช่นช่อง
FG
saveG อันนี้เขามีการคิดกันมาแบบชื่อสลับหน้าหลังอะไรเงี้ยเราไม่มีการคิดมาก่อนเลยว่าชื่อช่องชื่ออะไร
ต้าตินตินไง
ชื่อต้ากฤษณพงศ์ก่อนไปก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวค่อยคิดทีหลังแล้วกันนะครับ
ต้ากฤษณพงศ์
ครับวันนี้
เดี๋ยวค่อยคิดไง
ต้าจะไปไหนแล้วครับเดี๋ยวเราจะไปดู ไอ้บูมนะครับผมแข่งกินไอเคียรอบ final นะครับวันนี้เราให้โต้มาเป็นคนส่งเรานะฮะโต้ เราจะให้โต้นะครับเป็น คนส่งเราไปสู่ MRT นะครับห้วยขวางแล้วเราจะเดินทางกัน
โอ้โห
ถ้า
ฝน
นะครับผม
ฝนตก
ตก
โอเคเดี๋ยวเราไปนั่งรถกันก่อนครับ อุ้ยเราจะต้องทำเหมือน
น่ารักไหม
saveG ป่ะ อาจารย์อาจารย์เอาปิดแล้วกัน
แล้วคนตัดต่อด้วยนะ เหมือนไหม <laughs> คนตัดต่อ
สไตล์ไงมันจะคล้ายๆ
She looks like a blue parrot.
เขางงอะไร
Would you
ไม่ใช่อยากคิวไหมล่ะ
เรามาสายนะครับทุกคนเราก็น่าจะไม่ได้เข้าแล้วนะครับมาสายเกินนะครับ
ถึง MRT แล้ว
Good day,
ก็เดี๋ยวดูก่อนว่าได้เข้าหรือเปล่านะเดี๋ยวเราไปเจอต้ากันก่อนนะครับ
good day.
ตอนนี้เราก็ถึงแค่แล้วนะครับแต่ไม่รู้ว่ามันจะเข้าได้โอ้โหนั่งวินมาเมื่อกี้
เรามาสายเกินดูก่อนว่าได้เข้าหรือเปล่า
Looks like a winter
โอ้โหเปียก
เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวไป
bear. You sleep so happily.
ก็เป็นอะไรที่งงนะครับเดี๋ยวเจอกันที่เชียงใหม่ครับ
I wish I
เจอมาแล้วอ๋อ
เจอมันแล้ว
ถึงแล้วนะครับแต่ว่ามาไม่ทันนะครับผม ใช่ ร้องไห้กันเลยนะครับทุกคนเผื่อยังไม่รู้ เจอหน้าห้องน้ำทีเดียวเลยแต่รู้สึกยังไงบ้าง
Say hello to me.
ดีครับอย่างน้อยเพื่อนก็มาทัน เพราะว่ามันยังมีอีกรอบ
งานจบแล้ว
เมียก็มาไม่ทันเลยเมียมาฟรีเลยครับ นี่ครับเราไปรอดูบูมกันนะครับ
Winter bear.
หน้าดูจิบเจียมมาก
ไม่ใช่ใช่
ได้แก่
เดือดตาเลย <laughs> ต่อเหมือนแข่งคน
น้องปอนนราวิทย์ค่ะ
เอ้ย
สวัสดีครับจบแล้วนะครับสำหรับ บูมนะครับผม เราได้รับรางวัลที่เท่าไหร่ ทำไมใจร้ายจังนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับผมเดี๋ยวเจจะเปิดสังกัดให้น้องบูมเองนะครับตอนนี้พี่เจแบบได้ contact มาจากพี่หนุ่มชัยนะครับ ก็คือครับก็โอเคไม่เป็นไรนะครับก็วันนี้ผิดพลาดไปก็ สู้ต่อไปข้างหน้า
ใช่เป็นประสบการณ์
ประสบการณ์นะครับผม
ก็อยากจะขอบคุณคน
ประสบการณ์ว่ารอบหน้าไม่ต้องร้องเพลงนะครับ
ประสบการณ์ว่า รอบหน้านอนเฉยๆดีกว่า
ร้องเพลงเพราะมากวันนี้นะครับผมต้าฟังแล้วแบบภูมิใจมาก
มึงมาไม่ทัน
<laughs> มาไม่ทัน
ไม่รู้ชอบตอนมันอินพไว้นะรู้สึกว่าหวีอันเดียวแล้วหวีกล้วยมาจากไหน
มันเป็นคิดไงไม่รู้เหมือนกัน
เครียดเลยไม่ได้สั่งสมผลงานมาโอเคขอบคุณทุกคนมากเลยนะที่ดูมาจนจบนะครับผมโอเค
คลิปนี้มันก็คือแค่นี้เลย
แค่นี้เลยก็มาปุ๊บถึงจบ
มันอยู่ในรายการเบลอ
ไม่รู้
อันนี้คือรายการใหม่
โอเคเจอกันครับผม กล้อง
มึงตัวจริงสูงมากแต่ละคน
ตอนนี้เรากำลังขโมยชุดมา
ขโมย
ขโมยชุด
เพลงต่อนะครับ มาร้องเพลงอะไรวะลืม
อีหยังอ่ะ
สคริปต์น้อยมากตอนแรกเหมือนตอนแรกอะดูแค่เปิดดิฉันอะอันนี้ถ้าสารภาพก็คือเราอะได้ดูแค่แบบตอนเปิดแค่รถตรงนั้นแล้วก็เหมือนปิดไปทำอย่างอื่นก่อน แล้วคลิปกูก็นึกว่าคลิปมันจะ
มีอะไรมากกว่านี้
แต่ก็โอเคเข้าใจว่าคุณมาไม่ทันนั่นเองค่ะ
แต่ว่าฉันนะยังไม่เคยดูเพิ่งมาดูก็เลยรู้ว่าก็เหมาะแล้วแหละ
ก็
คือแบบคลิปแบบนี้ก็คือเหมาะแล้วแหละเหมาะกับการที่ต้าเป็นคนทำใช่เหมาะจริงๆ
ก็แต่ชอบการข้างรักของเขาที่ไปเชียร์เพื่อนร้องเพลงมึงไปเชียร์เพื่อนร้องเพลงอะ
ไปนะ
ไปเหรอ
ก็ถ้ามีคุณทรัพย์ก็ไป
ถ้ามีแบบโอกาสอะไรอย่างเงี้ย
ใช่แต่ว่าสำหรับต้าอาจจะไม่ใช่อาจจะแบบไปมากกว่าเพื่อน หรือเปล่านะไม่รู้
โอเคซึ่งจำนวนคน subscribe มีเท่าไหร่ละคุณเจน
30,000 กว่าๆค่ะทุกคนก็ไปช่วยกด subscribe นะคะให้ถึงแสนไวๆนะคะเป็นกำลังใจให้พี่ต้าเขาด้วยเนาะแล้วก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ที่เรา react นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับเราชาว The Moment ด้วยนะคะ
แล้วใครชอบอะไรในนี้นะคะใน3 นาทีก็มีอะไรก็คอมเมนต์มาใต้ล่างนี้ได้ค่ะเราก็อ่านกันอยู่นี่ก็หมดเวลาไปแล้วเนาะงั้นพวกเราไปก่อนแล้วบ๊ายบาย